ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวต้าพาชิมพามาที่ร้านมานาฟู้ดคอร์ทเป็นศูนย์อาหารที่รวมอาหารหลายอย่างมากเลยนะคะ บรรยากาศร้านก็จะเป็นห้องแอร์นั่งสบาย สามารถดูเมนูจากโต๊ะได้เลยนะคะ ก็จะมีพนักงานคอยมาเสิร์ฟอาหารให้เรา ข้างก็จะเป็นมานาคอฟฟี่นะคะ ขายเป็นพวกเครื่องดื่มกาแฟ สามารถสั่งมาทานพร้อมกันได้เลย เมนูที่เราสั่งมาวันนี้จะเป็นราดหน้าทะเลค่ะ ราคาธรรมดาอยู่ที่ ห้าสิบ ถ้าเป็นพิเศษอยู่ที่ หกสิบ บาท ที่นี่เขามีอาหารหลากหลาย มีตั้งแต่ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นข้าวซอยไก่น้ำเงี้ยวขนมจีนกะทิน้ำยากะเพราข้าวผัดราดหน้าผัดซีอิ๊วส้มตำปีกไก่ทอดก็มีจ้า อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ ราคาธรรมดาอยู่ที่ ห้าสิบ บาทใครอยากสั่งพิเศษก็ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาท จากนี้เขายังมีของหวานไว้คอยบริการอีกเรียกได้ว่าครบวงจร ร้านเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะคะ หยุดทุกวันอาทิตย์สำหรับใครที่อยากดูว่าเมนูของร้านมีอะไรบ้างเราถ่ายมาให้ดูแล้วนะคะ พิกัดร้านถนนรอบเวียงข้างธนาคารอิสลาม ตรงเข้าไปตรงนี้เลย ตรงมาเสร็จจะเห็นป้ายเขาอยู่ตรงนี้ ร้านเขาเป็นแบบนี้จ้า ใครมีร้านอื่นแนะนำเมนมาบอกกันด้วยนะ